เป็นป้าเตรียมค่ะจากบุรีรัมย์สวัสดีค่ะป้าเตรียม
สวัสดีค่ะ
จ้า ป้าเตรียมอยู่กับใครคะเนี่ย
อ่า ตอนนี้ตอนนี้มาขายของอยู่ที่สุรินทร์นะคะ
ค่ะ
ต้องการความช่วยเหลืออย่างไรครับ
ต้องการความช่วยเหลือคือทำมาหากินคนเดียวอะค่ะ ทีนี้มันไม่มีที่อยู่ที่อาศัยอะค่ะ
ไม่ ไม่มี ไม่มีครอบครัวเหรอ
มีครอบครัวค่ะแต่แฟนแกป่วยแกก็ทำอะไรไม่ได้อะค่ะ แล้วก็ต้องทำคนเดียวลูกก็มาตกงานตั้งแต่โควิดครั้งแรกเลยค่ะ
อืมแล้วมาขายอะไรอยู่สุรินทร์เนี่ยมาอยู่สุรินทร์มาทำอะไร
แล้วก็ มามาขายลูกชิ้นขายรถพ่วงอะค่ะ
อืมเรามีรถพ่วงเรามีรถพ่วงเราเองไหม
ทีนี้ รถพ่วงเราเองค่ะ แต่ว่ามันผุมันพังหมดก็ไม่มีเงินจะซ่อมเพราะว่ามันต้องช่วยเหลือทางทางแฟนอะแฟนแกไม่สบายแกเป็นมะเร็งอะค่ะ แต่แกทำกินไม่ได้อะค่ะ
แล้วป้าเตรียมอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อืม
หกสิบเอ็ดแล้วค่ะ
หกสิบเอ็ดปี
ค่ะ
ต้องการความช่วยเหลือยังไงหนึ่งเงินกู้สองต้องการความช่วยเหลือจากพัฒนาสังคมหรือต้องการอะไรครับ
อันนี้ไม่รู้จะพูดยังไงคือไม่เคยเนาะ
อ่าเอาถ้าโอเค
อืม
อืม
เอาอย่างนี้ครับ
คือไม่
ขอให้เดือดร้อนจริงลำบากจริงอย่างที่พูดไปทั้งหมดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะให้พัฒนาสังคมก็ลงไปตรวจสอบตรวจเยี่ยมที่บ้านนะครับว่าเราอยู่ในสภาวะแบบไหน จะได้รับการช่วยเหลือค่ายังชีพเบื้องต้นนะครับ
ค่ะค่ะ
นะให้ให้ไปตรวจสอบที่บ้านแล้วจะให้ไปพบใครล่ะที่บ้านนะในเมื่อเรามาอยู่สุรินทร์น่ะ
ก็ มีนายบุญแถมอะค่ะเขาอยู่นู่นนะคะ
นายบุญแถม
ก็อาศัยเขาอยู่นะคะค่ะค่ะคนค่ะ
บุญบุญอ่ะมันคืออย่างนี้ครับเพราะว่าบุญแถมบอกให้คือบุญแถมเนี่ยติดต่อมาแล้ว
ค่ะก็ให้
อ่า
อืม
มาช่วยเหลือทาง
ทีนี้บุญแถมบอกว่า บุญแถมบอกว่าให้ช่วยเมียผมด้วยอยู่สุรินทร์
ใช่ไหมคะ
อ่าทีนี้เวลาเขาจะเขาจะไปช่วยเอา
ใช่ค่ะคือคือ
ป้าเตรียมบอกให้กลับไปหาบุญแถมแล้วตกลงมันยังไงอ่ะ
อ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็อยากให้ช่วยทางนี้อะค่ะก็ได้ค่ะเหมือนตามที่แกพูดแหละค่ะเพราะเพราะว่าที่นี่มันมันลำบากไม่มีที่อยู่ที่อาศัยอะค่ะแล้วก็
อืม
คือบุญแถมเนี่ยติดต่อมาบอกว่าผมลำบากแกแกป่วยมะเร็งใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ที่
ประสานเข้า
ค่ะใช่
ที่ที่มะเร็งที่ลิ้นน่ะใช่ไหมวันก่อนที่เราคุยไปทีหนึ่งแล้วนะ
มาแล้วอืม ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
เคส
เรา
ค่ะ
เดียวกัน
ก็ให้พมลงไปทีนี้แกก็ห่วงเมียนะคนห่วงเมียคน
ใช่ใช่
อืม
รักเมียนะบุญแถมนี่ใช้ได้นะ
สุดยอด
แกบอกว่าช่วยเมียผมด้วย
เออ
เอ
ซอยแน่เนาะ
อ
โอ้ค่ะ
เออดีใจ
ทีนี้
ค่ะค่ะ
ดีใจดีใจ
เออทีนี้มันมันก็ต้องเวลาเขาช่วยเขาช่วยเป็นครอบครัวนะคือคือ
อืม
ใช่ค่ะ
เข้าใจบุญแถมอะบุญแถมบอกว่าเนี่ยคือเราไม่สามารถอยู่รวมกันได้เพราะว่า
อืม แย่คนหนึ่งต้องทำมาหากินนะเนาะอืม
อยู่ด้วยกันเนี่ยลำบากทั้งคู่ก็เลยแยกต่างก็ไปพึ่งญาติพี่น้องของแต่ละฝ่ายอ่ะป้าเตรียมก็
ใช่ค่ะแก ใช่ค่ะ
อืม
มามาอยู่กับญาติป้าเตรียมแกก็ไปอยู่กับญาติบุญแถมใช่ไหม
จ้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออนะแกเนี่ยแกแกคิดแบบนั้น
อืม
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเราไปประสานช่วยเหลือพี่บุญแถมบุญแถมบอกช่วยเมียผมด้วย
อืม
เออ แกน่ารักจริงๆนะคุณจะทิ้งกันนะอืม
อืม อย่าทิ้งกันนะคะเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะเออ
เออ
เอ้ยแกน่ะบอกแกน่ะว่าเออบ่นให้แกเนาะไม่มีเงินช่วยเหลือทาง
เออ
เอ่อทางบุญแถมเนาะไม่มีเงินช่วยแต่ว่ารถก็รถก็
อืม
อืม
พังเนาะ
เอางี้ป้าเตรียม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 
เออ ค่ะค่ะ
ป้าเตรียมป้าเตรียม
ค่ะ
ป้าเตรียม ถ้าจะกู้เงินจากป้าเตรียมหกสิบเอ็ดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วประกอบอาชีพอยู่นะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่า ขอให้ป้าเตรียมเป็นคนที่ตรงไปตรงมาสุจริตตรงไปตรงมาเนี่ยนะป้าไปใช้กองทุน
อืม
กองทุนผู้สูงอายุอะนะกองทุนช่วยเหลือผู้สูงอายุก็จะมีเงินให้กู้ นะครับโดยที่ไม่มีดอกเบี้ยเลยนะและผ่อนยาวด้วยนะป้านะปลอดดอกเบี้ยแล้วก็ผ่อนยาวสามปีห้าปีเลยนะป้า
หาข้อมูล อืม
ถ้าจะมาเอาซ่อมรถแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปขายลูกชิ้นซึ่งป้าก็มีอาชีพก็ชัดเจนอ่ะนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ป้าใช้ช่องทางนี้ไหมอ่ะ เอาไหม
ป้าอ่านหนังสือไม่ออกป้าทำไม่เป็น <laughs> เขียนไม่เป็นอะไรก็ไม่ได้ก็ป้าไม่ได้เรียนหนังสือตั้งแต่อยู่สุรินทร์เนาะป้าเกิดอยู่ที่สุรินทร์เนาะ
เออ อื
อืม
ม
ป้าไม่ได้เรียนหนังสือค่ะแค่ป้าขับรถขาย
น่าเห็นใจ
แถวหมู่บ้านนะคะ
เออก็พอมีรายได้เลี้ยงตัวเองได้อะนะ
อืม แต่ก็มีเบอร์โทรนะคุณป้าสะดวกจด
ค่ะ
เออ
ไว้ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้พมช่วยเรื่องนี้แล้วกันเรื่องกองทุนนะป้านะกองทุนเนี้ยคิดว่าถ้าป้าได้มาสักก้อนหนึ่งไม่ต้องเอาเยอะหรอก
อ่ะเดี๋ยวช่วยประสานให้เนาะอืม ค่ะ
เอาพอมาซ่อมรถได้และทำได้แล้วก็มีทุนมาขายของเพิ่มเติมได้นะป้านะพอไปต่อ
อืม
ค่ะ
ได้
อันนี้ดี
ค่ะ
ดีไหมป้าดีไหมดีไหม
มากเลย เดี๋ยวส่งข้อมูลให้
คือ ค่ะ
เอาไหมอ่ะแบบนี้เอาไหมอ่ะ
เอาค่ะอันไหนจะ
คือผมไม่เพียงผมผมไม่ต้องการแค่ให้พมเอาถุงยังชีพไปให้สักสามวันเจ็ดวันกินหมดแล้วทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมอ่ะผมไม่
จ้า
ไม่ไม่
อืม
ต้องการอย่างนั้นน่ะ
ไม่ค่ะไม่เอาแบบนั้นค่ะ
ใช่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 ผมก็ต้องบอกเอางี้ดีกว่า เอาเอาว่าทำอาชีพดีกว่านะมันจะได้ไปต่อได้ผมถึงย้ำตรงนี้เมื่อกี้ไงผมย้ำว่าไงนะป้าย้ำว่าไงเมื่อกี้ย้ำว่าไง
อืม
<laughs> ป้าลืมไปแล้ว
ฮะย้ำว่าไงเมื่อกี้
<laughs>
สสุจริต
ป้าลืมแล้วค่ะ
อืมขอความจริงค่ะ
สุจริต ตรงไปตรงมา มีรายได้เราก็เอาเงินไปคืนคืนคืนกองทุนเขา
อืม ค่ะ
อย่างอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วก็เก็บสะสมอันนี้เก็บไว้เป็นทุนอันนี้เก็บเก็บออมไว้ก่อนนะแล้วก็ไปคืนกองทุนเขา
อืม
วันหน้าจำเป็นเราก็จะไปเอาเขาได้ใหม่อีกเนี่ย รัฐเนี่ยเขาช่วยเหลือให้คนเขามีอาชีพให้ผู้สูงอายุมีอาชีพ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วป้าเตรียมยังพอจะทำได้อยู่ทำเถอะครับป้ายังจะต้องดูแลแล้วก็ไปดูแลพี่บุญแถมเขาอีกนะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ นั่นแหละปัญหาค่ะลูกก็ไม่ได้ทำงานตอนนี้ก็ลำบากมากเลยค่ะ
อืม ผมผมวางพี่บุญแถมไว้ช่วยช่วยป้าเตรียมให้ได้กองทุนตรงนี้ดีกว่านะป้านะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคอ้าวขวัญรับข้อมูลนี้นะครับเดี๋ยวส่งต่อท่านผอ.อุเทนนะครับประสาน
อืม ป้าเตรียมนะ
ขอความช่วยเหลือจากกองทุนเพราะป้าเขาหนึ่งประกอบอาชีพแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวเลย
อืมค่ะ
นะครับให้ได้เงินจากกองทุนนี้
เลี้ยงดูครอบครัวเนาะ
เอาเงินไปใช้ไปลงทุนไปซ่อมมอเตอร์ไซค์ไปทำทุนก่อน
อืม
นะครับเพราะว่าป้าทำงานอยู่แล้ว โอเคไหมเอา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 ไหม
ค่ะ เอา ค่ะดีใจมากเลยค่ะ
เออแล้วช่วยให้ถึงที่สุดนะเพราะป้าบอกว่าป้าก็อ่านหนังสือไม่ออกนะป้านะ
อืม
อ่านไม่ออกนะคะอย่าโกงป้านะป้าอ่านหนังสือไม่ออกจริงๆนะคะ
ค่ะ
เอ
<laughs> ไม่โกงค่ะ
อช่วยป้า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 ช่วยช่วยช่วย
รายการนี้ไม่โกง <laughs> จ้ะ นะคะ
อีก
จะ
ขอให้ป้าค้าขายดีๆ
นานไหมคะ
อ่ะ
นะ
เออ
จ้า
เบอร์โทรศัพท์ป้าเตรียมเบอร์อะไร
ขอเบอร์หน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะ
บอกบอกมาทีนึง
เบอร์ที่ เบอร์ที่โทรเข้านี่แหละค่ะ
บอกบอกอีกทีสิ
ศูนย์ศูนย์แปดสี่ใช่ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวส่งพมนะช่วยป้าเตรียมนะเดี๋ยวอาจารย์กสินจะได้ช่วยป้าเตรียมนะ
ศูนย์แปดสี่ศูนย์หนึ่งสองศูนย์แปดหนึ่งสี่นะคะป้านะ
แล้วผมยกเรื่องนี้ให้มี่ตามให้แกจนได้รับเงินกู้นะ
ค่ะ
อ่ะมี่
มา
ใช่
ใช่ไหมคะ <laughs> ได้ได้ค่ะ
มี่นะ เออ ถ้าถ้าว่าไม่ช่วยคนที่มีอาชีพมีรายได้แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงรายนี้น่าช่วยมาก
อืม จ้า
นะสู้ๆนะป้าเตรียมนะป้าเตรียมขายลูกชิ้นเหรอ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขายลูกชิ้นขายลูกชิ้นอยู่แถวไหนเนี่ย
อืม
อันนี้อยู่หนองคูนะคะ
ลูกชิ้นยืนกินหรือเปล่าคะเนี่ย
อำเภออะไรเนี่ยอำเภอ
ชิ้นไปตามรถทัวร์นะคะ
อำเภออะไรอยู่สุรินทร์เนี่ยมามาตะเวนขายอยู่อำเภออะไร
อืม
อ่าอยู่อำเภอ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 สังขะค่ะอยู่แถวๆลำดวนนะคะ
สังขะอืมสังขะ
โอ้สังขะนะ
ใกล้ๆลำอำเภอลำดวน
เอานะป้านะสู้ๆนะป้า
โซนนั้นอืม
ค่ะขอบ
ระวังโควิดด้วยนะคะระวังโควิดด้วยนะป้านะ
ครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ